เสียงมันปุกปักปุกปักปุกปักไปหมดเลย ร้อย
เอ่อสีม่วงยกตี้
ร้อย ขอ reload แป๊บนึงใต้บ้านใต้บ้าน
อือฮึ
เรากดก่อนนะเฮ้ยกดได้ปะเนี่ย
อืม กดเลย
กดอยู่กดอยู่ กดละกดละ
อ่ะฮะ
เอ้ยบ้านถล่ม กันตัวเองไว้ก่อน
โอ้ยแฟด
เฮ้ย เย่ อาร์ พี จี โดน
ช็อตสุดท้ายพอดีดี ชนะเฉย
ชนะเฉย เฮ้ยรอบแรกปะเนี่ย
ใช่รอบแรก ก็ดีใจ
ได้อย่างไร
เออนี่ขนาดไม่ได้เล่นมาหลายเดือนนะ เพราะว่า ช่วงตอนที่มันมามันก็ไม่ค่อยออกนะ
อ่าเพื่อนเป็น sniper ว่ะ
ไหนเบียวหน่อยดิ รู้สึกว่าดาบอันนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมมันแสงมันจ้าอย่างวะเมื่อกี้
มันจ้าซะเหลือเกิน
กูจะชุบเพื่อนแล้วไปเอาของออกทำไมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยอือหือพิษเพิ่งเห็น
อื้อหือ
เอ้า ไอตัวธนูมันอยู่ไหนวะ
ไม่ทัน I'm sorry
หา หาไม่เจอ
เมื่อกี้ไอ้ถ้าถ้าเราเก็บไอ้ตัวไอ้นั่นได้อะเราก็ช่วยเพื่อนได้ มือไม่ไวพอ
ส่วนตัวไม่ไอ้เมื่อกี้ที่ขึ้นไปไม่รู้จะขึ้นไปทำอะไรดี <laughs> จะเอายังไงดีจะลากตู้ลงมาหรือจะจะไปกู้ดี
ก็ถ้าลากลงมาคนอื่นก็จะเข้าถึงง่ายขึ้นแต่เราก็สามารถวางกับดักอะไรไว้ได้
อ่าฮะเพราะว่า
ก็ ทำอะไรก็ทำเลยเดี๋ยวเพื่อนน่ะต้องตามสถานการณ์เราให้ได้
ยิงไม่โดนเหรอเนี่ย ไม่ถึง ระวังตรงบันไดบันไดบ้านเรา
อือฮึ
ธนูมา
กูทันไหมกูทันไหมกูทันไหม เราว่าทันทันไหม ทันว่ะ
ธนูเหลือฮิตเดียว
<laughs> กูทันได้เอก
ทันด้วยเหรอ
เออนี่ไงได้แล้วเนี่ย
ได้เฉย โดนเราโดนธนูเล่น ระวังระวังมันมีธนูอยู่
<laughs> ก็งงหายไปไหนกันหมดวะดีดีดี
ธนูแม่งเฝ้า
เอกอะไรเนี่ย
โอ้ยติด โอ้ยพิษพิษ โอ้ยโหลดมาข้างล่าง เอาไงกับตู้ดีเนี่ย เพราะเราอยู่ใต้ตีนไง
เรากำลังกู้เรากำลังกู้
อ่ากันกันเอ้ยกัน จะยืนกันไงแล้วแบบพื้นมันเป็นรูตรงที่บอสยืนพอดี
Come back from that wipeout.
It seems they've been left in the clearance rack this time.
โอเคเรากันละ
The Vogues are back.
อย่าบอกนะว่าเราชนะ
เนอะเราสองรอบแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ
โหได้บนเหรอ
เอาชนะเฉย
The Mighty just stormed ahead
เอา
จะ
to victory in this match.
อา
Congratulations to our rising stars.
อะไรวะ หรือว่ามันต้องเป็นเพราะ
ชนะแล้วเลย
มันเป็นเพราะชุดแน่ๆเลยเอก
หลบครับบัด
Our first cash out goes to the Socialites. Let's see whether they can keep that momentum going.
เออเก็บไปหนึ่ง เดี๋ยว เออ หยุด ยังยิงกันอยู่อีกกับบนนู้นน่ะ
อืม
กะจะไปแล้วไงงั้นช่วยยิงแล้วกัน
ไปเลยนะมันเลือดเหลือเหลือน้อยแล้ว
ยังไงเมื่อกี้อยู่ไหน ข้างบนข้างล่าง
ข้างล่าง
คงต้องช่วยเพื่อนก่อนอ่ะ
ลงไปแล้วมั้ง
พอวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ไปแล้วล่ะ เพราะเราเอาอาวุธประชิดมา เอาแบบเสียงมันไม่ใช่แบบเพียงเพียงแค่เราไงไม่รู้ฮะ
Gonna use that zip line. Arming a mine.
อื้อหือ ว้าไม่โดน
Tossing some fire. Get out of there.
นี่ตกใจเสียงล่องหน ยิงหลอนๆอยู่
ทีมสีส้มออกไปหนึ่ง
With boundless momentum, the Boundless are opening Vault two.
เฮ้ย หลังหือ
Deploying a surprise. Drop the mine.
โดนหลังเข้าไงหลบมาก่อน
ได้เรื่อยๆเลยวะ
เนี่ยสี่อันเนี่ยตอนเนี้ย
Is ready to be opened.
เพราะถ้ามันได้เรื่อยๆแม่งตั้งรอบตัวได้เลย
เฮ้ยเอา มันเราจบแล้วเราจะสละตรงนี้เลยก็ได้นะ
ใช่แต่ว่า
แต่เหมือนยังมีโจทย์อยู่ไงก็เลยยังไม่อยากไปไหน
อืม
เรียบร้อย
โอเค เราเชื่อมั่นในตัวเจ้า
At the halfway point, our contestants are living up
เอาตะ ไปไหนแล้วอะ
ก็ไปเอากล่อง
to Espous's slogan of
ตอนนี้สองสองแล้วก็สบายใจเงินน่าจะได้เยอะ
pour, perform.
The teams need to maintain their focus if they want to come out on top.
<laughs>
แต่รอบนี้เอาชนะก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องให้สีม่วงแล้ว เสียเวลา เพราะมันครึ่ง
สีม่วงปล่อยมัน
มันครึ่งนาทีแล้วเนี่ย
The Boundless are strong-arming Vault three.
อะไรสีม่วง ยกตีเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิษอื้อหือ
เออตาย ระวังด้วย
อื้อหืออื้อหือแป๊บนึงมันมีมันมีแต่ระเบิดอะนั่นไงไปกันหมดเลย เอาไงดีเนี่ย
รอรอรอไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งเลยก็ได้ ปล่อยมันเอากล่องไป แต่มันจะเดินมาหาเอกอะดิ
Socialites got hold of a cash box.
อ้าวอ๋อแหน
<laughs> โอเคไม่มา
เอกบอกว่า ถ้ามันเดินมานะ
<laughs> รอเลยไม่เก้รอเลย
Member of the Socialites.
เฮ้ยอื้อหือ
Stop this whirlwind of destruction?
ก็ยังได้อยู่เว้ยเลือดเหลือยี่สิบสองบอต้องเกิดก่อนเรางั้นอ่ะงั้นกู้เลยแล้วกันนะ
ระวังด้วยนะ หืมเอ้ยสีส้มข้างล่างเหลือนิดเดียว
อย่าบอกนะไม่ทันแล้วเราอ่ะ
สีส้มข้างล่างเหลือสองหลอด
เออเราก็เหนือนิดเดียวเหมือนกัน
Rhythm, stringing together one elimination after another.
<laughs> ยกตีสินะ
A would-be thief just met a brick wall.
ตอนแรกก็คิดก็คิดอยู่เดี๋ยวตอน
เดี๋ยวเราเอานี่มาแล้ว
Anywhere.
ก็คิดอยู่เออเดี๋ยวตอนเนี่ยกดตู้เนี่ยเพื่อนต้องตายหมดแน่เลย <laughs> แม่งตายกันจริงๆซะไง
<laughs>
และเมื่อกี้ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเราก็ได้ตู้แล้ว
The mighty are back and ready to avenge that
อืม
อ่ะเสียดาย
team wipe.
Going over there. Pyro grenade out.
เผาอะไรวะเนี่ย
The Boundless stretch their limits, stealing a cash out with ease.
อ้าวสีม่วง ข้างหลังโดนไล่เหรอ
ให้สีม่วงก็ไม่มีปัญหานะ เกมจะได้นานๆหน่อย
โอเคเกือบไปแล้วดักรอเกือบตาย
อ้าวได้เหรอ โอ้โหเยี่ยม
เอา
Mighty muscled their way to the top in the match.
เอาชนะเลย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้
That
เมื่อกี้กำลังจะบอกเฮ้ยมีคนกดตู้เหรอ
time at the final.
อืม ก็ก็งงๆอยู่
ได้ไหมนะ พอได้ปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็มา
เออ
Ouch! The live wire
ไม่เอาก็ได้กล่องเนี้ย
เพื่อนจะชุบได้ไหมนะ
What a way to open the match.
จะชุบ ไหมเอ่ย
The Ultra Rares land the first cash out.
บอสจะตายนัดเดียวฮะ
อืม
Prepare for a tumultuous turn of fortune
เหมือนยังเสียงกำลังจะบอกว่ามีเสียงโจทย์อยู่
as we raise the damage levels in the arena to new extremes.
เดียง
มาอีก มาอีก
มามามา
แม่งตีนผีไอ้เนี่ย
โดนอยู่
เรียบร้อย
ได้ได้ได้
แต่ไม่ยกตีนะ ก็ต้องระวังด้วย
เกือบ เกือบ เกือบไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เล็งแบบ เอ๊ะ ไม่ ไม่สโคปไง มันก็เลยแบบดีดเยอะ
อืม
เกือบหนีรอด
ตีนผี
The live wires jolt forward, opening Vault two.
มันเน้นยิงมากกว่าเนี่ยในความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ได้เน้นชนะหรอก ขอยิงได้ <laughs> มันสะใจกว่า
แหมก็อดีตทีมงาน Battlefield ไง gameplay gunfight มันก็ต้องสนุกอยู่แล้ว
เออ
ข้างหน้า
ฮะ
อ้าวไม่เห็นเหรอ มันวิ่ง เห็นมัน มันเดินตัดหน้า
ฮะ
Live wires picked up a cash box.
นึกว่าเอกจะเห็นนะน่ะ
ไม่เห็น บอสบอกข้างๆฮะ
โหเนี่ย
ก็เลยเฮ้ยไง
โอ้ยข้างหลังด้วยเนี่ย
เอ้า
อื้อหือเรียบร้อย ผิดแผนหมดเลย
เข้าไม่ได้อะ
ระวังเอกข้างหลัง
เอ้า พอเข้าบ้านแล้วโดน ตลอดกาลและนานเทิน ลักกี้แกเหรอ แต่เป็นเจออะไรวะ
หึ
The shock and awe,
แต่คนละคนไง แต่มันชื่อลัก กี้ตามหน้า
the big
น่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง
and finally,
ชื่อเกมมันตั้ง
the mighty.
อืม ก็ว่าอยู่คงไม่มีใคร
เออ
The stage is set.
ตั้งชื่อลักกี้
It's showtime.
ลืมไปเลยว่ามันชื่อเกมมันตั้งไงให้ต้องไปเปลี่ยน
อืม
Brace yourselves for the ultimate dash for cash.
เป็นการ แบบ save ไว้ แบบ
The first team to reach the cash target will win.
ไม่รู้ว่า save หรือว่า
It's all about who can keep their cool in this high-pressure situation, Scotty.
ก็แค่แบบอยากเห็น ว่ามีผู้เล่นใน launcher ตัวเองกี่คนเงี้ย
A test they've all been training for. Let's see who truly stands out.
เอา
เอา
เขาคงเขาคงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
หันกลับไปปุ๊บ เอาทำไมชื่อเพื่อนหล่นลงไปหล่นลงไปข้างล่าง
นายไม่รู้ใช่ไหมล่ะ นายไม่ผิดหรอก เราเข้าใจ
อ๋อ มันตึก ตึกนี้นี่หว่า มันเงียบจังวะ เราอยู่ใกล้สุดเหรอ จริงเหรอ ไม่จริงละ
Unbolting Vault one, it's the shock and awe.
เบียวดาบคู่อะจ้าโอ้ยเลือดเหลือแปดสิบอย่าพังตึกกันเล่นสิ เสียว
Cash box.
มันใช่ไหม
มา
ไปไหน <laughs> กล่องไปแต่ตัวอย่าเพิ่งไป <laughs> กล่องกล่องโดดไปแล้วไงบอสหลังบอสหลังหลังนู่น ถอยถอย ไม่เห็นว่าเห็นแต่ไฟ
โอ้ยโดนผลัก เราคิดมันไม่ได้ล้างแค้นเราที
อ่ะเราแก้แค้นให้แล้วแล้วเราก็จะตายตาม มากันเซามากันครบตี้เลย โอ้ยเลือดเหลือห้า
สีส้มยกตี้ ตอนนี้คือโอกาสของเรา
เราโดนเนี่ยโดนยังไงเราก็ตายเมื่อกี้มีคนวิ่งตามมา ทุบหาเลย
A long-awaited return to the arena for the Shock and Awe.
ไปกู้มาให้ได้ก่อนไปกู้ก่อน
มันพังบ้านเลยเหรอ
ใช่ มันพัง ไปกู้ก่อนเอก
อะอะไรนะ
มีเพื่อนเพื่อน เพื่อนชุบเราแล้ว ไป ไปเอา ไปเอาเงิน
เราตาย หลังส้มมา
น่าจะไม่รอดว่ะ เพราะว่า
เพื่อนโดนกระทะตาย เอือว่าอะไรไง Setting Gameplay
รอบสุดท้ายคือจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะ เอา <laughs> ตั้งจำแพทแล้วก็ <laughs> อะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่สนแล้วไงมันจะแพ้แล้วไงเพราะว่าไปก็ไม่ทันแล้ว
The Shock and Awe used a blistering pace to spark a sensational
ทำไมเราต้องประชดชีวิตตัวเองขนาดนั้นด้วย
On behalf of all of us here at the finals, thank